คันนี้สุดจัดแล้ว นี่ใส่บันไดเลสมาด้วยครับ รอบที่แล้วรีวิวไม่ได้เอ่อรีวิวบันไดเลสนะครับเพิ่งมา คันนี้
ไปโต๊ะ
ก็สวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรถดั้มซิ่งดินด่วนนะครับผม มาพี่น้อง พี่น้องนะ <laughs> พี่น้องนะ พี่น้องนะ <laughs> ทีมงานไม่มีการมีงานทำเลย หางานให้เขาทำหน่อย มาเรามารีวิวคันนี้ครับ มา ไปทำความรู้จักกับ เจ้าของคันนี้หน่อย อ้าว อู้มาถึงสตาร์ทเลยครับ เอา อ๋อยกดัม คันนี้เก่า เก่าเก็บ <laughs> ไม่เก็บนะเอามาทำงาน เก่าแต่ว่ายังทำงานอยู่ นี่ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
ชื่อ
อาร์ตครับ
อาร์ต อาร์ตคนหล่อ โอ้โห นี่ครับ วัยรุ่นอายุเท่าไหร่
สิบแปดครับ
สิบแปดเอง
ครับผม
ผู้ทีมงานนี่มีแต่เด็ก ยังวัยรุ่นอยู่เลยอ่ะ แต่ว่ามีการมีงานทำเป็นของตัวเอง ครับ คันนี้ก็ไม่มีอะไรมาก ก็มีกระจกนาทรงนาซาครับ เครื่องยนต์เท่าไหร่นี่
เครื่องแปดแปด
แปดแปด เครื่องยนต์แปดแปด
แปดแปด ธรรมดาไม่มีโบ
ไม่มีโบ บังฝุ่นก็เบาๆครับ ตรงกลางไม่มีนะ แต่คันนี้เหมือนจะนานแล้วนี่ใช่ไหม
นานครับ
ดูจากสีนี่สนิมขึ้นแล้ว
ยี่สิบ
ฮะ
ยี่สิบได้
ยี่สิบกว่าปีแล้ว
ครับผมสมัยรุ่นพ่อแล้วก็มาพี่
อันนี้พ่อให้
ครับผมพี่อีกทีครับ
อืม ยังทำงานปกติ
ครับผม
ส่วนใหญ่วิ่งอะไรครับ
วิ่งมันครับ
วิ่งมัน ได้กี่ตันนี่ กระบะนี่นะ
เจ็ดได้หกเจ็ดครับผม
กระบะไม้ตัวนี้เนาะ อืม
ต่ออีกชั้นครับ
ฮะ
มีต่ออีกครับ
ต่ออีกชั้นหนึ่ง
ครับผม
อู้ ได้กี่ตัน
หกกับเจ็ดตัน รถ
อืม
เล็ก
ตัวนี้ยางเท่าไหร่ เจ็ดร้อยห้าสิบ
ยาง เจ็ดร้อย
ใช่ไหม
เจ็ดห้าสิบ
คานหน้าของอะไรอ่ะ
ของอิสุ
อีสุ ถังน้ำมัน ถังน้ำมันนี่แค่ยี่สิบลิตรมั้งเนี่ย
ครับ
ใช่ไหม เกียร์กี่ลูกอ่ะ
สองลูก
สองลูกเหมือนกัน
ครับ
ล็อก
ของนิสสัน
อู้นี่เกียร์ นิสสันเหรอ
ครับ
เฮ้ย เกียร์นิสสันมันยาวดีว่ะ
เป็นนิสสัน
อืม
ของเลยจำไม่ได้
บ้าของอะไรป่ะ ดูแล้ว
ใช่ของไอ้ เสียลายดูไม่ใช่หรอก ของอะไรด้วย
กระบอกก็จะเป็น สองตัน
สอง สองตัน
แกนเล็กนะครับ ยางหลังอ่ะเท่าไหร่
เจ็ด
เจ็ดร้อยห้าสิบ
กินเลย
ขอบสิบหก
ขอบสิบห้า
ฮะ
ขอบสิบห้า
ห้า
สิบห้าเหรอ
ครับผม
อืมปลายแฝดสองนี่ครับ เท่าไหร่นี่ปลายนี้
พัน พันพันสองพันสาม
พันสอง สั่งทำหรือว่า หรือว่าเราซื้อสำเร็จ
สั่งเอาครับ สั่งเอา
สั่งเอา กี่นิ้วนี่ สามนิ้วไหม ใช่ไหม
สองสาม ประมาณสองสามนิ้วครับผมจำไม่ได้
สองสามนิ้ว
นานแล้ว
นี่น่าจะ ดูไปแล้วน่าจะสามนิ้วครับ
ครับ
กระบะก็เป็นกระบะไม้ครับนี่
ประมาณ
สามนิ้ว สองนิ้ว
กระบะนี้ตั้งแต่ ติดรถมาเลยเหรอโอ้ทนมาก
ครับผม
ไม้อะไรทนขนาดนี้ นี่ครับฝาฝาท้ายก็ไม้นะครับ บังฝุ่นท้องช้างครับผม ไฟเลี้ยวไฟท้ายยังเป็นของ รถกระบะนะ อืม
ธรรมดา
ธรรมดา รถทำมาหากินนะครับ
เพิ่งได้แต่ง
ฮะ
เพิ่งได้แต่ง
อ๋อเพิ่งจะได้แต่ง
ครับผม
แต่ก่อนเนี่ยเดิมๆไม่มีแต่ง
มาสนิม ยังไม่เยอะเลยไม่ได้ทำอะไรเลย
อืมเหรอ
ครับ
จุ้ย แทแทแรดไทยสามชาใส่
โปรเจกต์อยู่ครับแต่
โปรเจกต์ต่อไปคือ
จะต่อใหม่ทั้งคันครับ
ต่อใหม่ทั้งคันเลย
เอาแท็กซี่เดิม
คัสซีเดิมแต่ว่ากระบะนี้น่าจะเป็นมีเนียม
ครับผม
ใช่ไหม ของเสียจนอ่ะเอ้ยเสียจนนู่นน่ะคันนู้นน่ะ สวยนะกระบะมีเนียม สามหมื่นห้า
อนาคตว่าจะ แบบนั้นนะครับ
จัดเหมือนเสียจนไหม
ครับอยากได้อยู่ครับ
อืม ต้องวิ่ง ต้องวิ่งงานเดือนหนึ่งเลยไหม ถึงจะได้
เยอะอยู่ครับ
เอ๊ะเดือนเดือนหนึ่งนี่ เราได้เงินจากการทำงานกี่บาท
หลาย ประมาณ โอ้เยอะอยู่ครับ
กี่หมื่น
ประมาณสองสามหมื่นได้อยู่
สามหมื่นได้ไหม
ถึงอยู่ครับ
อืม
เพราะว่าช่วงนี้รถมันเยอะ
รถเยอะ
ไม่ค่อยได้
คัสซี หน้าห้า
ห้าห้า
ยี่สิบปีครับสภาพยี่สิบปีก็แบบนี้แหละนะพี่น้อง เนี่ย ก็ตามกาลเวลานะครับแต่ว่าน้องแกจะบูรณะใหม่ จริงๆทำสีเองก็ได้นะ ถ้าเรามี ประสบการณ์เนาะ
ครับ
ทำเองก็ได้เนาะ สีพวกนี้เนี่ย
ได้อยู่ครับ ทำไม่ละเอียดเท่าไหร่
เนาะแต่ว่าให้ร้านทำดีกว่าเนาะ
ครับ
เขาแลบลองแลบลายสวย
เป็น ได้ใหม่ๆมันเยอะ
ใช่ไหม วันนี้ไม่มีงานเหรอ
ไม่มีนะครับว่างว่าง
ว่างเลย เดือนหนึ่งทำงานกี่ครั้งอะ
น้อยมากครับตอนนี้
ฮะ
มันไม่ค่อยได้
กี่เที่ยวเอาได้เดือนหนึ่งได้กี่เที่ยว
โอ้ นับไม่ได้เลย
อย่างวันนี้อย่างเดือนนี้ได้แล้วกี่เที่ยว
ยังนะครับ
ยัง
ไม่ได้วิ่งอะไรเลยจอดอย่างเดียว
<laughs> จอดอย่างเดียวเลย โอ้ ทำยังไงถึงจะมีงานเยอะ
รอ
เราวิ่งหางานไหมหรืองานวิ่งหาเรา
รองานครับผม
รองาน
เนาะ
มีแต่รองาน
รองาน
ส่วนมากรถ
อืม
รถมันเยอะด้วย
อืม
มีแต่รองาน
ก็อ้อยเขาก็ปิดไปแล้ว
โอ้ยปิดแล้วมีแต่รอ
อืมเหลือแต่มัน
มีแต่มัน
มันก็ ไม่ค่อยดี
มันก็ มันได้ปีหนึ่งเลยสองทีเดือนเดือนหกกับเดือนสิบสอง
อืม มันต้องมีอะไรเสริมอีก อาชีพเสริมอีกไหม เนาะ เพราะว่าเราจะวิ่งแต่อย่างนี้มันก็ไม่ได้นะ บางทีมัน ไม่ค่อยมีเนาะ รถเยอะ ก็ไม่ค่อยได้ขน
รถใครรถ
รถ
ใครรถก็ไม่จ้าง
เดี๋ยวนี้เจ้าของเขาก็มีรถ
มีรถทุกคันทุกร้านทุก
เออ
แทบจะ
บ้านด้วย
รถใครรถมันแล้ว
อืม
เออ
แต่ก่อนมันมีอยู่บ้านหนึ่งมีอยู่คันเดียวเนาะเขาก็จ้างไป
เราต้องเปลี่ยนแปลง อืม
เดี๋ยวนี้มีทุกทุกหลังคาเรือนแล้วคันละสองคันสองคันก็มี
ใช่ไหม อืม อย่างป๋านี่ ป๋าดวงนี่ งานเยอะไหม
ไม่มีงานผม
ไม่มีงานเลย
เออก็รองานกันน่ะรอเดือนสิบสองแหละจะมีงานเยอะ
อืม มีงานไหมเราอ่ะ
ไม่มี
<laughs> โอ้
ผมเดือนสิบสองงานเยอะ
อืม
หลายป่า
ไป
ไปพวกเราไปหางานทำ
หาที่ไหน
กรุงเทพ
โอ้โห
<laughs> นะพี่น้องนะ ไหนพี่นะพี่น้องนะหน่อยสิ เจ๊ก๊อก
ครับมาสวัสดีครับ
ไม่พี่น้องหน้าเหรอ
สวัสดีครับผม เจริญทรัพย์ครับ
ออฟ อันนี้ออฟ ออฟเจริญทรัพย์
เนวประชาชาติเจริญทรัพย์
ให้พี่น้องนั่นแหละ
มา มาฟังความลั่นของคันนี้หน่อย ได้ข่าวว่าลั่นเหลือเกิน โอ้ โอ้ ยิงตกเลยครับ อืม
ไม่เซียนพอ
นะ
ไม่เซียนพอ
โอ้มีตัวแทนไหม
ตัวแทนไหม
ว่าจะดิฟซะหน่อย
ครับใครจะครับอ๋อ
ข้าไม่เปลี่ยน
อืม
มันจะมาขัดตาของกูนี้
รถของเสียจนไหม
ฮะ
ลองชมของเสียจน
เสียจนจะดิฟเหรอ
จนนะพี่น้องนะ
<laughs> โอ้
สามตากับพ่อแล้ว
สวยนะครับกระบะ นี่อนาคต ถ้ารถผมแบบ เหล็กผุก็จะ อาจจะทำใส่แบบนี้แหละ สวยดี สามชาหน่อย คันเนี้ย
กันลมหน่อยกันลมหน่อยมีลมหน่อย หน่อย
เฮ้ยคาเกียร์ เสียงนิ่มมากเลยคันนี้ เสียออฟสามชา โอ้ เอา อ๋อนี่นะแตร โอ้ ไอเราก็นึกว่าแตรอยู่นี่
อันนี้เสีย
อ๋อ บันไดเลด นี่ตามนี้นะพี่น้อง <laughs>
มาบางคนนะพี่น้องนะ
นะพี่น้องนะจบแล้วครับคลิปนี้นะพี่น้อง อู้คันนี้ใหญ่รถเสีย บาดวงไง โอ้ โอ้ เอา หัว นี่ครับวันนี้มากันหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด อีแตนซิ่ง มีเสื้อทีมงานด้วยครับ แผนกสามชาครับ เชออฟ โอ้ย ไม่ใช่แล้ว รอลมรอลม <laughs> เนี่ยนะ
อารมณ์ไม่เขาอะแหมสักได้
เอาแต่ลมไม่มีเหรอ
เอาแล้ว
โอ้
อันนั้นมันก็มีแต่ด่วนเหมือนกันเลย
เอ๊สงสัย สายหลุดหรือเปล่า ฟิวขาดเหรอ โอเคครับผมคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม ทีมงานว่างงานนะครับ <laughs> ก็เลยมารวมตัวกัน พบปะสังสรรค์กันนะครับเออ รีวิวกันทุกคันแล้วครับ จริงๆมามีเยอะกว่านี้ครับว่า ติดงานติดงานมาไม่ได้ครับ